ปลาน่ะกลืนกินเหยื่อที่พรานเบ็ดล่อไว้ ย่อมถูกตะขอเบ็ดเกี่ยว ต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมานปานใด พระองค์ก็ฉันนั้น พระองค์เป็นผู้มัวเมาในกาม จึงทรงเห็นผิดเป็นชอบ ทรงลุ่มหลงพระราชธิดาของพระเจ้าจุลนี จนไม่ลืมหูลืมตา แม้ข้าพระองค์จะทูลทัดทานว่า อย่าเสด็จไปเลย ภยันตรายใหญ่หลวงนะกำลังรอคอยพระองค์อยู่ แต่พระองค์ก็ไม่ทรงเชื่อ จะทรงยับยั้งพระทัยสักนิดก็ไม่มี ก็บัดนี้น่ะเป็นอย่างไรล่ะ พระองค์กลับทรงดิ้นรนหาความตายซะเอง ไม่ต่างอะไรกับควางหนุ่ม ที่เดินตามนางเนื้อเข้าไปถึงแนวธนูของพรานเนื้อ มันจะรอดพ้นลูกศรของนายพรานไปได้อย่างไรล่ะ อีกอย่าง พราหมณ์โฉดชั่วอย่างเกวัตนั่นน่ะ พระองค์ก็ไม่ควรผูกมิตรไมตรีด้วยเลย บัณฑิตผู้มีปัญญาน่ะ ย่อมจะไม่ผูกมิตรกับคนที่ไร้คุณธรรมเช่นนั้นเป็นอันขาด เพราะการคบคนเช่นนั้นน่ะ รังแต่จะนำความทุกข์มาให้ เหมือนนำงูพิษมาใส่ไว้ในชายพก ก็ย่อมจะถูกงูนั้นน่ะแหวงกัดเข้าจนได้ ขอเดชะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระองค์ทรงหลงคารมศัตรู ทรงเห็นดีเห็นงามไปตามคำของเกวัตชั่ว พระองค์ทรงกลิ้วข้าพระองค์ ถึงกับทรงพูดประชดว่า ข้าพระองค์น่ะเป็นเพียงลูกบ้านนอก รู้แต่วิธีจับคันไถและดำนา ที่ไหนล่ะ จะทราบเรื่องที่เป็นมงคลของกษัตริย์ พระองค์ทรงจำได้หรือไม่ล่ะ วันนั้นน่ะ พระองค์มิใช่หรือที่สั่งให้ขับไล่ข้าพระองค์ออกไป เสียจากแว่นแคว้น เพียงเพราะข้าพระองค์ได้พูดจาไม่เป็นมงคล ขัดขวางเรื่องที่พระองค์จะได้ครองนางแก้วน่ะ แต่แล้ววันนี้เป็นอย่างไรล่ะ ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ข้าพระองค์ทูลไว้ไม่มีผิด พระองค์ถูกกองทัพศัตรูล้อมไว้แล้วจริงๆและคงไม่มีวันรอดพ้นเงื้อมือของพระเจ้าจุลนีไปได้ พระองค์อย่าทรงชักช้าอยู่เลย ขอจงพึ่งพาอาศัยราชบัณฑิตทั้งสี่ของพระองค์ดูเถิด เผื่อว่าจะพอมีทางรอดได้บ้าง ไฉนพระองค์จึงต้องตรัสถามข้าพระองค์ให้เสียเวลาด้วยเล่า ก็บัดนี้น่ะ ข้าพระพุทธเจ้า ไม่จำเป็นต้องกราบทูลอะไรอีกแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ นี้เป็นความในใจของมโหสถบัณฑิต ที่ตั้งใจจะเตือนสติพระเจ้าวิเทหราช ซึ่งทำให้พระองค์ระลึกถึงเหตุการณ์ ที่ผ่านมาทั้งหมดว่าการที่พระองค์จะทรงตัดสินพระทัยอะไรสักอย่างหนึ่ง มิใช่ว่าจะมองแต่ได้อย่างเดียว แต่ให้มองลึกลงไปกว่านั้น ว่ามีอะไรแอบแฝงหรือไม่ ให้มองถึงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าด้วย จะได้ไม่ต้องมาลำบากภายหลัง เหมือนดังที่พระองค์กำลังทรงหวาดผวาต่อมรณะภัยที่จะเกิดขึ้น พระเจ้าวิเทหราช สดับคำทูลของมโหสถแล้วก็ทรงดำริว่า คำพูดของมโหสถเนี่ย มันช่างทิ่มแทงใจเราเหลือเกิน แต่ที่เธอพูดมาทั้งหมดน่ะก็ล้วนเป็นเรื่องจริงทั้งนั้น เห็นทีมโหสถน่ะ คงรู้ภายในอนาคตที่จะเกิดขึ้นแล้วเป็นแน่ ถึงได้กล่าวทับถมเราถึงเพียงนี้ แต่มโหสถ จงรักภักดีต่อเราตลอดมา เขาคงไม่ปล่อยให้เรา ถึงกับต้องพินาศแน่ และคงได้เตรียมหาทางป้องกันทุกอย่างไว้เรียบร้อยแล้ว เราต้องลองเลียบเคียงถามเขาดู พระเจ้าวิเทหราชจึงตรัสว่า พ่อมโหสถ เรื่องที่แล้วมา ก็ให้มันแล้วไปเถอะ เธออย่าได้ทิ่มแทงกันนักเลย เธอจะตำหนิเราเหมือนทิ่มแทงด้วยเหล็กแหลมทำไมกัน หากเธอเห็นทางรอด ที่จะช่วยให้เราพ้นภัยในครั้งนี้ ก็ขอให้บอกแก่เราด้วยเถอะ ก่อนที่มโหสถบัณฑิต จะบอกอุบายของตนให้แด่พระเจ้าวิเทหราชทรงทราบนั้น มโหสถยังมีความปรารถนา ที่จะเตือนสติพระเจ้าวิเทหราช ให้เข้าไปติดแน่นอยู่ในพระทัยชนิดถาวร โดยไม่ให้หลงคารมของคนชั่วอีกต่อไป มโหสถจะมีวิธีการอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป